ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สอง พฤศจิกายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนออะไรยังไงอาโมริมเปิดเผยเหตุผลตัดสินใจในการย้ายคุมทัพผีแดงนะ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งโรเบนอาโมริมนะฮะได้อธิบายว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังที่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการนะว่าเขาคือผู้จัดการทีมคนใหม่ในครั้งนี้ โดยเขาได้รับการประกาศเลยนะว่าเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของสโมสรในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยสัญญา สอง ปีครึ่ง ซึ่งสโมสรเองสามารถที่จะขยายข้อตกลงได้อีกประมาณ สิบสอง เดือน หากว่าต้องการในครั้งนี้ กุนซือในวัย สามสิบเก้า ปีรายนี้จะเข้ามาคุมทีมอย่างเป็นทางการในช่วงเบรกทีมชาติ โดยเกมแรกของเขาคือนัดพบกับทางด้านของอีฟสวิตทาวน์วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน หลังจากที่เขานั้นพ้นระยะเวลาการแจ้งความจำนงต่อทางด้านของสปอร์ติ้งริชบอน เขาคนนี้ค่อนข้างเขินอายเมื่อพูดคุยกับสื่อก่อนการประกาศในครั้งนี้ และคาดการณ์กันว่าจะพูดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ได้รับการแต่งตั้งในครั้งนี้ด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่เขาไม่มีเขินอายก็คือเหตุผลที่เขาเข้าร่วมแมนยูขณะที่เขาเองนั้นกำลังเตรียมตัวออกจากทางด้านของสปอร์ติ้งริชบอน หลังอยู่กับทางด้านของสโมสรมานานกว่า สี่ ปีครึ่ง ผมคิดว่าในชีวิตของทุกๆคนเองนั้นรวมถึงในชีวิตของคุณคุณด้วย มีช่วงเวลาหนึ่งที่เราทำได้ดีมากที่สุดในชีวิต แต่หลังจากนั้นเราก็ต้องการบางอย่างที่มากกว่านั้น บางทีอาจจะต้องพิสูจน์บางอย่างที่มากกว่านั้น เขากล่าวก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ เราต้องการก้าวไปข้างหน้าในสิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่มั่นคง ซึ่งเราเองนั้นไม่รู้นะว่ามันจะ work ในครั้งนี้หรือไม่ผมคิดว่าทุกคนนั้นรู้สึกแบบนั้น คุณในชีวิตของคุณและก็ผู้จัดการทีมต่างก็ประสบกับสิ่งเดียวกันในครั้งนี้ นั่นเองครับ อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแข้งผีหวังปรุดอยู่ต่อแม้จะเป็นอายุของอาโมริมก็ตามที โดยการนี้ได้ขอมีการรายงานข่าวว่าบรรดานักเตะแมนยูนั้นปรารถนาที่จะให้รุดนะฮะฟานิโจรอยเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปฐานะผู้ช่วยโค้ชภายใต้การคุมทีมของโรเบนอาโมริมกุนซือรายใหม่โดยดีกองหน้าของแมนยูกลับมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์ฐานะหนึ่งในทีมงานของเชนฮากแต่เมื่อกุนซือชาวดัชนั้นโดนไล่ออกไปช่วงสัปดาห์นี้ฟานนิสเตอรอยก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวทันทีโดยในเกมที่เขาไปคุมทีมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานั้นเขาพาทีมเอาชนะเรสเตอร์ไปได้ ห้าต่อสอง ในศึกคาราบาวคัพซึ่งทางด้านของบรูโน่ เฟอร์นันเดสทำไป สอง ประตูโดยการที่อาโมริมนั้นได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาจะเข้ามาแทนที่เทนฮากในวันศุกร์นี้และกุนซือชาวโปรตุเกสรายนี้เตรียมที่จะเริ่มงานอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนจึงเกิดการคาดเดาอย่างกว้างขวางว่าทางด้านของฟานนิสเตอรอยนั้นจะยังคงทำหน้าที่ผู้ช่วยต่อไป ในครั้งนี้เพิ่มเติมหรือไม่ ซึ่งงานนี้สื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษรายงานข่าวเลยนะว่านักเตะในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเรียกร้องอย่างหนักให้ฟานนิสเตลรอยในวัย สี่สิบแปด ปีอยู่กับทีมต่อไปในครั้งนี้โดยแหล่งข่าวบอกว่ากับหนังสือพิมพ์บอกไว้ว่านักเตะทุกคนต้องการจะให้บรุษเนี่ยอยู่ต่อไปและก็แสดงความรู้สึกของตนอย่างชัดเจนภายในวันอบอกว่าพวกเขาเนี่ยเชื่อว่าเขาควรจะอยู่กับสโมสรต่อไปนะแม้ว่าอาโมริมเนี่ยจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมในครั้งนี้ก็ตามที โดยพวกเขาทุกคนชอบเขาและเขาก็เข้ากันได้ดีกับเขาและพวกเขาก็ยังเคารพเขาในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยเพราะเขาเองนั้นรู้ดีว่าเขาเข้าใจว่าการเล่นให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูนั้นเป็นเช่นไรและแรงกดดันที่ตามมานั้นเป็นอย่างไรพวกเขาหวังว่าเขาจะยังคงมีส่วนร่วมในการจัดตั้งทีมต่อไปในครั้งนี้ไม่มากก็น้อยนะอ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรอยากจะเห็นรุดอยู่กับทางด้านของอโมริมนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงผีแถลงตั้งอโมริมอย่างเป็นทางการเริ่มงาน สิบเอ็ด พฤศจิกายนในครั้งนี้ได้เลยนะ โดยงานนี้ทางด้านของสโมสรแมนยูแถลงการแต่งตั้งโรเบนอาโมริมนะฮะขึ้นดำรงตำแหน่งเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชุดใหญ่ระหว่างนี้คือขั้นตอนการขอเอกสารการเข้าประเทศโดยกุนซือในวัย สามสิบเก้า ปีรายนี้เบื้องต้นสัญญาจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยสโมสรนั้นถือออปชั่นสามารถเลือกขยายสัญญาข้อผูกมัดได้เพิ่มเติมอีกหนึ่งซีซั่นในครั้งนี้เนื่องจากว่าเพราะติดภารกิจกับสังกัดเดิมทำให้ปีศาจแดงเองนั้น ต้องรอถึงวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนทางบอสใหม่โปรตุเกสถึงเข้าทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยบรูเบนเองก็คือหนึ่งในโค้ชที่ทำผลงานเร้าใจและก็เป็นกุนซือหนุ่มฝีมือดีเบอร์ต้นๆซึ่งก็ได้รับการยอมรับทั่วทั้งยุโรปจากผู้เล่นและก็ผู้ฝึกสอนในครั้งนี้ด้วยกันเลยนะซึ่งการันตีผลงานการขาแชมป์ปีเมราบริก้าโปรตุเกสสองสมัยสปอร์ติ้งริชบอนโดยหนแรกที่ทำได้นั้นนับว่าเป็นช่วงสิ้นสุดการรอคอย สิบเก้า ปีของสโมสรเลยก็ว่าได้ระหว่างไทยทางด้านของบรูซฟานิสรอยเองนั้นจะรักษาตำแหน่งผู้จัดการทีมไปจนกว่าทางด้านของโรเบนจะล่มหัวจนท้าย ยังฐานบัญชาการแคริงตันในครั้งนี้อาโมริมเองคือกุนซือสัญชาติโปรตุเกสคนล่าสุดของแมนยูหลังจากที่โชเซ่ โมรินโญ่เมื่อสิ้นสุดฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ในครั้งนี้นั่นครับอ่าถ้าผมเป็นได้ว่างานนี้เราดูผลงานเป็นที่ประจักษ์หรือไม่ต้องรอวัดกันที่ผลงานครับเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงชอบแท็กติกไหน ห้า ข้อรู้จักอาบรูเบน อาโมริมกุนซือคนใหม่ของแมนยูกันสักหน่อยโดยกันนี้บอกได้เลยนะว่าเส้นทางอาชีพนะฮะเป็นอย่างไรบ้างที่ชื่นชอบแท็กติกการเล่นแบบไหนอะไรคือจุดเด่นทำความรู้จักกับอาบรูเบน อาโมริมเฮดโค้ชคนใหม่ของแมนยูหลังได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการในครั้งนี้กันแล้วโดยแมนยูเองนั้นประกาศแต่งตั้งรูเบน อาโมริมกุนซือคนใหม่ของทางด้านของชาวโปรตุเกสนะฮะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมโอลด์แทฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งอาโมริมในวัย สามสิบเก้า ปีเซ็นสัญญากับแมนยูจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด พร้อมออปชั่นขยายได้อีกหนึ่งปีและก็จะเริ่มงานในวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนก่อนที่จะประเดิมคุมเกมนัดแรกในการออกไปเยือนอิปสวิชทาวน์ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ถึงนี้ก่อนที่อาโมริมจะมาเริ่มงานกับแมนยูเรานั้นจะพาไปทำความรู้จักนะฮะกุนซือคนหนุ่มคนนี้ให้มากขึ้นไปหน่อยนะใน ห้า ข้อดังต่อไปนี้เริ่มไปที่หนึ่งก่อนก็แล้วกันเส้นทางอาชีพ อาโมริมนี่เคยเป็นนักเตะมาก่อนโดยเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ให้กับสโมสรเบเวเรเนนส์ปี สองพันสามถึงสองพันแปด และก็เบนฟิก้าปี สองพันแปดถึงสองพันสิบเจ็ด รวมทั้งเคยไปเล่นให้กับด้านของบาราก้าแบบยืมตัวฝีเท้าในสนามของอาโมริมนั้นบอกได้เลยนะว่าไม่เบาโดยผ่านการติดทีมชาติโปรตุเกสมาทั้งรุ่น ยู สิบแปด ปี ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบ ปี และก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ปี และก็ชุดใหญ่ที่รับใช้ชาติไปทั้งหมด สิบสี่ นัดโดยอาโมริมนี้แขวนสตั๊ดในปี สองพันสิบเจ็ด ก่อนจะผันตัวเป็นโค้ชโดยที่มีโอกาสไปคุมคาซาเปียสโมสรระดับดิวิชั่น สาม เป็นทีมแรกในปี สองพันสิบแปด ก่อนจะไปคุมบราก้าปี สองพันสิบเก้า และก็มาสปอร์ติ้งริชมอนด์ปี สองพันยี่สิบ ต่อมาข้อที่สอง ผลงานเยี่ยมกับสปอร์ติ้งเลยนะโดยอาโมริมนี้เคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางด้านของสปอร์ติ้งริชมอนด์ตั้งแต่เข้ามาคุมทัพเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยพาทีมคว้าแชมป์ลีก สอง สมัยในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบ และก็ สองพันยี่สิบสาม รวมทั้งฟุตบอลถ้วยอีก สาม รายการ ในขณะที่ฤดูกาลนี้คุมทีมลงเล่นไปแล้วมากถึง เก้า เกม ยังไม่เสียแต้มให้กับใคร ชนะรวดนะฮะยิงไปถึง สามสิบ ลูก เสียเพียงแค่ สอง ประตู ขณะที่ในผลงานในศึกแชมเปี้ยนลีกลงเล่นไปแล้วมากถึง สาม เกม ชนะไป สอง เสมอไป หนึ่ง โดยอโมริมเองนั้นก็ได้รับรางวัลนะฮะกุนซือยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลพรีเมราบริก้า สอง สมัยในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ สองพันยี่สิบสี่ รวมทั้งเคยได้เทรนเนอร์ยอดเยี่ยมประจำช่วงเดือนบอกได้เลยนะว่า เก้า หนเนี่ยนะ และข้อสุดท้ายนะผมข้อที่สาม ชื่นชอบการเล่นระบบ สามสี่สาม อาโมริมเน้นขึ้นชื่อในเรื่องของการวางแท็กติกโดยมีความยืดหยุ่นปรับได้ตามสถานการณ์และก็มีความแข็งแกร่งทั้งเกมรับและก็เกมรุกจุดเด่นสำหรับทางด้านของกุนซือหนุ่มรายนี้คือถนัดใช้การเล่นระบบ สามสี่สาม หรือปรับเป็น สามสี่สองหนึ่ง ก็ได้ และก็มักให้โอกาสกับบรรดานักเตะดาวรุ่งอยู่เสมอ แท็กติกของอาโมริมนั้นเป็นฟุตบอลสมัยใหม่ที่เน้นเกมรุก โจมตีคู่แข่งรวดเร็ว และก็บุกมันแบบเร้าใจ สร้างความ entertainment ให้กับแฟนบอล ซึ่งน่าจะถูกใจกองเชียร์ปีศาจแดงในครั้งนี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ